ความหมายของคำว่าแขก ในทัศนะของชาวสยาม คือชื่อเรียกกลุ่มคนต่างถิ่นที่ไม่ใช่ฝรั่ง มาจากตะวันตกและทางใต้ของสยาม และน่าจะจำแนกได้เป็นสองกลุ่ม แขกกลุ่มแรก คือพวกที่นับถือศาสนาอิสลาม หรือแขกมุสลิม ได้แก่ แขกมาลายู แขกจาม แขกชวา แขกมักกะสัน แขกเจ้าเซน แขกมะงนหรือแขกมัว แขกกลุ่มที่สอง คือแขกที่นับถือศาสนาอื่น ได้แก่ แขกพราหมณ์ หรือแขกฮินดู แผนที่พระนครศรีอยุธยา ในหนังสือของราชทูตฝรั่งเศส คือเมอร์ซิเออร์เดลาลูแบร์ ระบุที่ตั้งชุมชนแขกมากัสซาหรือแขกมักกะสัน และแขกมาลายูว่าตั้งบ้านเรือนริมแม่น้ำนอกกำแพงเมืองทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ หลักฐานสยาม ชื่อคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ระบุถึงอาชีพของแขกกลุ่มต่างๆ ที่ทำมาหากินในพระนครศรีอยุธยาว่า แขกย่านท่ากายี มีแขกอาชีพฟั่นเชือกเปลือกมะพร้าว แขกจาม จอดเรือและแพ ขายของที่บ้านน้ำวนบางกะจะ แขกชวา มลายู ขายหมากและตะกร้าหวาย ปากคลองประทาคูจาม แขกตานี ทอผ้าไหมผ้าด้าย ริมวัดลอดช่อง แขกมุสลิมในสมัยอยุธยา เช่นกลุ่มจามมาลายู เป็นกองกำลังสำคัญในกองทัพอยุธยา ส่วนมุสลิมกลุ่มอินโดเปอร์เซีย หรือพวกแขกมะงนส่วนใหญ่ มีบทบาททางการค้าและรับราชการ มุสลิมบางคนดำรงตำแหน่งสำคัญในบ้านเมือง เช่นเชคอามัดชาวเปอร์เซีย มีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาบวรราชนายก ที่จุฬาราชมนตรีในกรมท่าขวา ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง บรรพชนชาวสยามและคนต่างเชื้อชาติและศาสนา ต่างมีขันติธรรมในการอยู่ร่วมกัน ก็ด้วยความมุ่งหวังช่วยกันจรรโลงสังคมให้ก้าวหน้าและสงบสุข นี่คือเอกลักษณ์สำคัญประการหนึ่งของสังคมไทย จากประวัติศาสตร์ไทย